เคอรี่ยี่สิบบาท เอาตังค์มาด้วยยี่สิบ ขอเบอร์โทรด้วยนะครับ
นะ
ขอเคอรี่ครับ ของ ของด้วย เคอรี่ เคอรี่
ไอ้หมอน่ะเนี่ยวันออกแล้วเนี่ยรถจอดให้แล้วเนี่ยนะ
ใช่ที่ไหนผมมามาเคอรี่ครับ เคอรี่ ส่งของ ไวๆดิ
อ้าวอ้วนออกเยอะดีเหมาะดูตรงเนี้ยอ้วนออกเยอะดีอยู่นั่นนะ
ดู
อืม
ดูสี
ใส่เยียวสีออกน้ำตาล
บะข่าววะนะ ผมข่าวไปไหนหมดนะ
บะขาว
เอ๊ะ
เอาใส่เอาตีเขาเอานั่นมาใส่บ่มีขาวเลย
แม่นว่ามันยังข่าวอยู่นะ
เหมาะ ลุงทุงย่าดีอะ
มันข่าวนะ
ถ้าไม่ได้จะฮื้อมีน้อง
เดี๋ยวไป เดี๋ยวเอาตังค์บ้านลุงเสาด้วย เดี๋ยวให้ตังค์ให้ตังค์ใช่ เดี๋ยวต้องตามไปบ้านลุงเสาอ่ะ
เดี๋ยวไป
ไป
ละโปยเอาว่ะเดี๋ยววะ
ยังเอาเลย
ละแม่ได้กี่วันละ
ก็มาได้หลายวันแล้วเดี๋ยวไปบ้านลุงเสาด้วย
แม่หลายวันละ
เออจะกลับวันจันทร์ เดี๋ยวปอนมันต้องไปฟอกไตวันพุธอ่ะ
เอออย่าง
ผูก ผูกทอฟอกที่ตากอ่ะ
คนอ้วนปันอิงจะไปฟอกไตอยู่
อืม นะ เดี๋ยวไปเอาตังค์ที่บ้านลุงเสาต้องไปถ้าบอกไปอดนะ
เอาขึ้นนักน้อยบ่มีไอายันขึ้นมาพันหนึ่ง
บอกพูดแหละถ้าบอกไปอดนะ
เดี๋ยว ไอายันเอาขึ้นมาพันหนึ่งซื้อแก๊สสี่ร้อยสาว
<laughs>
มันเอาบัตรบัตรประชารัฐไปเอาแล้วมาได้ส่วนลดเลย
โอเค เดี๋ยวไปไปหานะ
ซื้อของมาแหม
ไปหาบ้านลุงเสา ระวังรถไปเข้าบ้าน เดี๋ยวไปละ
เออได้ไปวันละ